สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกัน ตอนค่ำๆครับ หลังจากที่ กินข้าวกินน้ำกันแล้วนะครับตะเว็นตกดินแล้วอาบน้ำเรียบร้อยครับผม ทาแป้งหอมหวยครับแต่ละคน ปล่อยนอนเล่นนะครับ อีกน้อยก็จะพาแล่นนะครับ อีกสักพักหนึ่งครับอย่างเขาเลี้ยงเม็ดกันครับ ก็ออกกำลังกายอีกนะครับ ก็ พาออกกำลังกายอีกคนละยกครับ ก่อนนอนนะครับ ก่อนนอนนะครับ คนละ 10 นาทีนะครับผม ออกกำลังกายก่อนนอนนะครับ ก็จะเหมือนทุกวันครับ ทำทุกวันครับผม ก่อนนอนนะครับ ก่อนนอนเราก็จะมีการยืดเส้นยืดสายกันนะครับ ซึ่งบางท่านก็ หายแล้วก็มีนะครับ นี่มาดูแถบนี้ครับ นี่ 1 2 3นะครับ 3 ท่านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณหมอได้จัดการเอาเส้น ที่โดนทับนะครับ หรือว่าอาการที่เป็นเนี่ย ทำการรักษาให้หมดแล้วนะครับ ทำการรักษาให้หมดแล้ว อยู่ในระหว่างการพักรักษา พักนะครับ พักฟื้นนะครับ ดูอาการตัวเองนะครับ ก็อีกไม่นานนะครับ อีกไม่กี่วันก็คงจะได้เดินทางกลับนะครับผม ได้เดินทางกลับบ้านนะครับ รอดูอาการอีกสักวัน 2 วัน 3 วันครับ ก็จะได้กลับนะครับผม ก็ดีใจด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันตั้งหลายวันนะครับ ร่วมอาทิตย์นะครับ บางคนก็อาทิตย์กว่าๆนะครับผม อาการดีขึ้นแล้วนะครับ ทั้ง 3 ท่านนี้ครับ 1 2 3นะครับ 1 2 3นี่ ส่วน แถบนี้ยังนะครับ ยังครับ อีกหลายท่านครับ ยังนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีเข้ามาใหม่อีกคนหนึ่งนะครับ มาใหม่อีกคนหนึ่งครับ คุณพ่อนะครับ นอนอยู่ ข้างหลังผมนี่นะครับ อาการค่อนข้างที่จะหนักนะครับ อาการค่อนข้างที่จะหนัก เดี๋ยวสักวันนะครับ ไม่แน่อาจจะได้เห็นกันพรุ่งนี้นะครับ ให้ท่านนอนก่อนนะครับ นอนพักซะก่อนครับ เราอาจจะได้เห็นแน่นอน เราอาจจะได้เห็นแน่นอนครับผม วันนี้ก็มีผู้ติดตามเข้ามาที่ช่องของผมนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามเข้ามานะครับ ติดตามเข้ามาที่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องปริมนภา ชาแนลนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลย ผู้ติดตามคนใหม่นะครับ ที่ติดตามเข้ามา ติดตามเข้ามาก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ บรรยากาศภายนอกภายในนะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับคนป่วยเข้ามาว่าคนป่วยที่คุณหมอรักษาให้ดีขึ้นนะครับ เหมือน3ท่านที่นอนเนี่ย1 2 3เนี่ย เขาก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เป็นกระดูกทับเส้นล้วนๆเลยนะครับนี่ กระดูกทับเส้นล้วนๆเลย ไม่มีอะไรเจือปนนะครับ ไม่มีเรื่องของกระดูกนะครับ มีแต่เส้นที่โดนทับนะครับ เส้นประสาทดีๆนี่เองนะครับ เส้นประสาท โดนทับ สะสมมานานนะครับ สะสมมานานเป็นสะสมมานานนะครับ บางคนนะครับ ก็เป็นสะสมมานานซึ่งบางท่านก็ไม่นานนะครับบางท่านก็2 อาทิตย์นะครับ ที่นอนอยู่นี่นะครับ นี่ แต่ว่าแถบนี้เนี่ยโอ้อาการหนักทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อาการหนักๆเนี่ยเชื่อไหมว่า มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่มาจาก ไต้หวัน เกือบ2 เดือนแล้วนะครับ เกือบ2 เดือนแล้วยังไม่ได้ออก จากที่นี่เลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นขาหนีบนะครับ เส้นเข้าขาหนีบ เส้นเข้าขาหนีบนะครับ คือนี้เส้นนี้ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่า ดีดเข้าคืนนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่รูปร่างที่ค่อนข้างที่จะผอมนะครับ สูงนะครับ เป็นคนสูงผอมแล้วก็ รวมถึงเป็นสะสมมานานนะครับทำให้กล้ามเนื้อนี้อ่อนแรงนะครับ กล้ามเนื้อไม่มีแรงนะครับ ไม่มีแรงที่จะหนีบเส้นเอาไว้นะครับ กระดูกหนีบเส้นนี่อาการหนักนะครับ หมอต้องเปิดกระดูกนะครับ เปิดกระดูกแล้วเส้นที่โดนหนีบนี้ออกมานะครับ ก็จะพัวพันไปถึงเรื่องของสลักเพชรด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องของหมอนรองกระดูกด้วยนะครับ อาการต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆก็จะเจอแน่นอนครับหมอนรองกระดูกก็จะเริ่ม เสื่อมไปด้วยไม่ใช่เสื่อมนะครับ มันจะอักเสบนะครับ มันจะอักเสบมันจะดึงรั้งครับ ดึงรั้งให้ตัวเรานี่งอลงนะครับ กระดูกหนีบเส้น ครับดึงรั้งให้ตัวเรานี่งอลงนะครับ พอตัวเรางอลงนะครับ เรื่องของหมอนรองกระดูกมันก็จะเริ่มปิ้นออกมานะครับ สะสมไปนานๆมันจะเริ่มปิ้นออกมานะครับ เริ่มปิ้นออกมาแล้วก็โดนเสียดสีทำให้มันอักเสบ นี่นะครับปัญหาที่ตามมาถึงเส้นจะออกแต่ว่า ก็ต้อง ดูแลในเรื่องของหมอนรองกระดูกนะครับ ที่มันอักเสบ อันนี้ ก็มีวิธีนะครับ คุณหมอเขาก็มีวิธีของเขานะครับ ที่มัน ปิ้นออกมา คุณหมอก็จะข่มเข้านะครับ ก็จะมีการอักเสบบ้าง จากการเสียดสีของกระดูกแล้วก็ จากการกดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ว่า ผู้ป่วยท่านนี้ต้องได้อยู่ที่นี่นานนะครับ ท่านก็ปักหลักอยู่ที่นี่เลยนะครับโดยไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมากครับช่วงนี้ก็เอาตัวเองก่อน ปล่อยเรื่องงานก่อนครับเอาตัวเองให้หายดี ทำงานที่ไต้หวันนะครับ ทำงานที่ไต้หวันมาอยู่นี่เกือบ2 เดือนแล้วนะครับบินมาเลยนะครับ ลงมาจากไต้หวันเลยเนี่ยแล้วก็ มาที่นี่เลยนะครับร่วม2 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านที่เป็นนะครับ บางท่านก็เกือบแล้วนะครับเกือบจะได้กลับบ้านแล้วอาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ อาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็เก็บบรรยากาศช่วงค่ำๆมาให้ดูกันนะครับนานๆได้ดูกันทีนึงนะครับ เมื่อตอนเย็นเมื่อตอนช่วงเที่ยงๆนะครับก็ได้ดูการยืดเส้นยืดสายไปสักนิดนึงซึ่งผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับเพราะว่า พี่ๆทีมงานเขาก็พายืดเส้นผมก็เลยไม่อยากที่จะ บรรยายเท่าไหร่ครับมันจะสวนกันนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดนะครับ แล้วก็นั่งดูเพจด้วยนะครับ นั่งดูเพจด้วยหน้าที่หลักนะครับก็คือจะดูเพจนะครับผม จะดูกับเพจซะมากกว่านะครับ เครื่องหนึ่งก็จะทำคลิปเครื่องหนึ่งก็จะไว้ตอบเพจอีกเครื่องหนึ่งไว้ดูเพจสำรองนะครับ คนเดียวนี่ 2-3 เครื่องเลยนะครับสำหรับ ส่วนตัวของผมนะครับ คนที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับสถานที่ตรงนี้ก็จะรับรักษาโรคกระดูกทับเส้นทุกจุดของร่างกายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับผม สามารถทักกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 0803336761 นะครับ 0803336761 สถานที่ตรงนี้ก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟอำเภอลำปลายมาศนะครับ หาไม่ยากครับ มาที่สถานีรถไฟอำเภอลำปลายมาศหรือว่าธนาคารกรุงไทยอำเภอลำปลายมาศ เพื่อมาถึงแล้วนะครับไม่โทรเข้าที่เบอร์ 0803336761 นะครับจะมีเจ้าหน้าที่บอกเส้นทางให้เข้ามา แต่ก่อนที่จะเข้ามานะครับท่านที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นหรือว่ามีอาการเจ็บปวดต่างๆตามร่างกายนะครับ อยากให้โทรเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรับได้ทุกเคสนะครับ ไม่สามารถที่จะรับได้ทุกเคสทุกอาการครับต้องโทรเข้ามาก่อนให้คุณหมอได้คัดเคสก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางเข้ามาครับผม ทั้งในเรื่องของโรคประจำตัวแล้วก็การผ่าตัดแล้วก็เรื่องของอายุนะครับ ถ้าผ่านเกณฑ์การรักษาก็จะได้เข้ามาเหมือนท่านที่มานอนอยู่ที่นี่นะครับ นี่บรรยากาศภายในห้องพักก็จะมีอย่างนี้นะครับเตียงใครเตียงมันเตียงใครเตียงมันมีพัดลมมีห้องแอร์นะครับ ติดแอร์ให้ด้วยนะครับแอร์ทั้งหมดมีอยู่ 4-5 ตัวนะครับในห้องนี้เพราะว่าเป็นห้องใหญ่นะครับ เป็นห้องใหญ่อันนี้ผมซูมไม่เห็นระยะใกล้ๆนะครับ เป็นห้องใหญ่เลย มีประมาณ20เตียงนะครับ ในห้องนี้นะครับ20เตียง 20 เตียงด้วยกันนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมได้บอกนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมได้บอกกันนะครับ 0803336761 ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับผม สุดท้ายนี้ก็ ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับ ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลแล้วก็ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศด้วยนะครับผม ไว้โอกาสหน้าผมจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ หรือว่า พรุ่งนี้นะครับมันจะมีคลิปอะไรดีๆนะครับ ก็จะอัปเดตให้ดูสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ